ร้องได้ยัง
ได้ครับ
คอเป็นไงบ้างคะหมอว่าไงบ้างคะ
ก็
มันแดงแล้วมันฮะ
ไม่หาย มันก็ ดีขึ้นกว่า
วีคที่แล้ว
ครับแต่มัน คือถ้าวีคที่ละ100ตอนนี้50ครับ
หืม
หมายถึงว่าอีกมันไม่มีทางหายครับนอกจากจะหยุดร้องครับถึงหาย
อืม
ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ร้องได้ครับ
One two
ผมสั้นสั่งล้างคือจังแมงไม้ไผ่ส่งคารีบีบไข่รองเท้านั้นปลายงอนงอนเห็นแล้วน้องลาเลยอยากเป็นหาจีวรทิมอายไปออนซอนผู้บ่าวสไตล์เกาหลี ไอใส่เสื้อแถบทานไฟใช้ตรากบหน้าตาไม่น่าคบงบ entertain ไม่มี ฟังสิริพรเสถียรไม่ไผ่พี ดงบังชิกกีเพลงเกาหลีไอายฟังไม่เป็น มันก็สนุกครับผมสนุกครับ แต่ผมกลัวผมจะได้สนุกอยู่คนเดียว สิ่งที่ผมเป็นห่วงกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
เต้นนาน นานงานใดก็งานนั้นต้องมีเรื่องตีกันจักว่าเป็นอีหยัง
ชัด
น้องสาวคนงามเลยเอาแต่ลับตา สั่ง ตกว่างเสาอายเลยเมาเป็นอย่างได้แต่ยืนแนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป
ไม่เร็ว ดูเหมือนต่ำไปแต่ว่า warm ด้วยคีย์นี้ก่อนวันจริงคือว่าบวกอีกหนึ่งดีกว่า เนอะ
เดี๋ยวค่อยว่าครับ
ค่อยว่ากัน
ครับ
ไม่ยาก
เพี้ยนไหมครับคุณแหม่ม
ไม่เพี้ยน
ครับคุณแหม่มครับคนเขาจะรู้เรื่องไหมครับ คนไม่รู้เรื่องแน่ครับ
เดี๋ยวกูขึ้นซับไตเติลให้มาเลยมีอาจารย์แปลภาษามือมาให้ <laughs> เอาหนุกหนุกเอามันมันหนุกดีครูชอบคาจะตายฮะ
น่าจะโยกได้นะครับ น่าจะโยกคนน่าจะโยกอยู่หรอกนะครับ
ได้
ก็คือเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะว่าผมกะว่ามัน เพลงที่สนุกมากนะครับ
อืม
คือผมคิดว่ามันสนุกกว่าเพลง ถ้าเข้าใจความหมายเลยอะไรเงี้ยมันเป็นเพลง looktoong ล็อกที่มันเป็นแบบ จังหวะก็โจ๊ะแล้วก็สนุกมากเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าผมทำให้สนุกได้มันจะสนุกมากแต่ว่ากลัวว่าเขาฟังแล้วมันไม่รู้เรื่อง
อืม
ครับ
ก็แปลยากอยู่เหมือนกันนะ
ครับผมว่าคนภาคอื่นฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
แต่มันตลกแต่ถามว่าตลกไหมตลกฮาคุณก็ต้องมั่นใจอ่ะซัดไปเต็มๆเลยตามแบบ feel คุณอ่ะเอาอยู่เชื่อโตโน่
ครับก็คือฟังผมไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่ผมสนุกของผม
ไม่สนผมสนุกแล้วก็สื่อสารด้วยความสนุกแบบบ้านผมอะไรเงี้ยนี่ฟังภาษาบ้านผมครับ
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้
ครับ
ขนาดครูก็แม่ครูฉันครูยังฟังไม่รู้เรื่องบางอัน
ครับ
ซันซันซังลางนั่นแปลว่าอะไรวะ
ผมตั้งครับ
ผมตั้ง
ครับ
สาง
สังหลางก็เหมือนกับ
สังหลาง
ใส่จงใส่เจลตั้งสัง
จ้างแหนงไม้ไผ่เหมือนกับ
ครับเป็นแบบสไตล์เกาหลีครับ
โอ เค
ฟังไม่รู้เรื่อง
เราต้องสื่อก่อนไงเราต้องส่งก่อนว่ามันเราต้องเข้าใจถูกที่สุดใช่ป่ะ บางเพลงเราฟังเพลงฝรั่งทำไมเราสนุกอ่ะเราฟังภาษาเขาแปลก็ไม่ออกหรอกทำไมเราสนุกอ่ะถูกป่ะบางเพลงอ่ะถูกป่ะ
ครับ
เราฟังก็ไม่เคยรู้เรื่องร้องอะไรวะแต่ว่าทำไมนุกหนุกเพลงมันมันอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องเป็น feel นั้นเต็มที่คุณก็ต้องแบบเชื่อก่อนว่าคุณสื่อสารได้ถูกต้องอ่ะ One two
น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าฮ้านหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไล่ตาย รับไม่ได้จิโกไทยบ้านเดาเดา น้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลี ไปกินกิมจิลืมสมพักเสียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอา
แปลว่าอะไรวะ
แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอา อย่าลืมเด้อผู้สาว ผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ
โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสัก3
ดู
นาท
เน้นี
ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี
ดีเน้น
ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
แล้วกันเน้น
พอลืมตาปากก็อาเสียงก็ออก ไม่หยุดร้องหรอกนอกจากหลับเท่านั้น ชาวบ้านชาวช่องเขาคงชอบกันทั่ว พยายามปีนรั้วเขามาฟังทุกวัน
อย่าเนะอย่าเร่ง
บางคนก็ถืออีโตมาด้วย เขาคงมาช่วยเคาะจังหวะมันมัน หนูร้องดี
จังหวะ
ไม่มีเสียงตบ เขาเลยทุ่มครกมาเป็นของกำนัน โดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสัก
ดูเน้น เน้นตรงไหนเกรซ
3 นาที
ไม่ต้อง
ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าพึ่งหนี้ก็แล้วกัน
เน้นถูกแล้วโดเรมีโดเรมีซอนลาซอนก็เป็นซอนสั้นๆซอนลา ไม่ซอนลานะซอนลาคำสั้น หนูขอเวลาสัก3 นาที อย่ายานคางอะเกรซ ไม่ต้องชมชมนี่คือสั้นเหมือนกันแข็งแรงแต่สั้นวันหนูเสียงดีดีก็แข็งแรงแต่สั้นก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกันนะครับไม่เอายานคางเกรซสิวางทุกอย่างในตัว คำว่าซอนคือโน้ตสูงสุดถูกปะคะที่เราทำเมื่อเช้ามาลองสิ one two
โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลา
เกรซ 70% แล้วโดอ่ะมันมาแล้วหนูไปโดเรมีดันไว้ก่อนแล้ว 70% โน้ตที่สูงสุดคือตัวซอนค่อยเป็น100เข้าใจไหมคะมีอยู่แล้วเอาลงมามือ70 ก่อนเสมอป่ะ one two three
โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสัก3 นาท
ครูบอกว่าอะไรครูบอกว่าให้เตรียมคำแรกไว้ทำไมในตัวเรา
ี
เราต้อง push คำให้แบบ ให้เสียงมันสม่ำเสมออะค่ะ ให้มัน smooth พวกคำท้ายอะค่ะ ให้กระชับขึ้น
มีเวทีมีประกวดอยู่ที่ไหน ต้องโดดขึ้นไปโชว์ลูกคอ 10 ชั้น
หายใจไว้เกรซ
ผู้ชมผู้ฟังเขาคงคลั่งหนูมาก มีแต่คนอาบตาก็ค้างทั้งนั้น พอจบเพลงเขาก็ช่วยกันโฮที่หนูร้องโชว์เขา
หนูเรียนอย่างมีความสุขค่ะ ก็หนูสนุกเวลาเรียนแล้วหนูก็ขำหนูก็ ปกติอะค่ะ พอเราร้องเพลงแล้วเราก็ต้องนึกภาพใช่ไหมคะ นึกถึงการตีความไปตามเนื้อเพลง เวลาเราร้องเพลงจะได้ร้องออกมาแบบมีความสุขแล้วก็จะได้สื่อความหมายค่ะ
ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพึ่งหนีก็แล้วกัน